และนี่คือน้องแสตมป์โตเกียว
ขอบคุณทุกคนที่ร้องช่วยกันด้วยนะคะ
หัวสักเด้ออีพีเด้อ ขอบพระคุณครับ
เป็นจังไดทางนั้น
อันแม่บ้าน โอ้ยกลับมาให้ใกล้สมแม่ถาตะโดนนะลูกลาบาซัน บัตรลอยที่บานแม่เมื่อใกล้ๆแน่ว่าซันว่าสีโดดลงไปข้างล่างอยู่กับยามันสูง
อย่าหาโดดได้มันสีแสงตั้มหน้า
น้องสแตมทักทายพี่ท่านน้อยทักทายน้องลูก
สวัสดีค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิกค่ะ
ครับผม
ป้าโทเป็นตาอ่อนซ่อน
ฝากเนี่ยศิลปินใหม่จากค่ายโตเกียวมิวสิกเร็วๆนี้พบพอกับซิงเกิลแน่นอน
ค่ะ
อย่างที่ว่าเฮาขาดนักร้องหญิงในค่ายจึงเคว้นคว้าหานักร้องหญิงประจำนี่คือน้องสแตมโตเกียวมิวสิกเพลงอย่างอีกลูกมาฝากพี่น้อง
อีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะคะ
เจ้าไปเลย
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อายุยายใส่เอวน้ำกันเลยเลย
ผู้สาวมากมวนดังๆนะคะ
เชิญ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 ฟอดอีลาฟอดงามๆให้พี่ให้น้องเข้าเบิ่งเบิ่งกันนะ
เชิญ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  เอ มักเบาบองอีสานใต้น้องนี่หักเบาบองอีสานใต้ หักเบาบองอีสานใต้น้องนี่หักเบาบองอีสานใต้ น้องมักคักจะหมดใจ น้องมักคักจะหมดใจเสียจังใดจังสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวพ่อแม่บองเขาชายแดนตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวพ่อแม่บองเขาชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ขอสัญญาบองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ขอสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายดังใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอยากอายเทวดา ฟ้าด
ฮึบฮึบีฮึบจ้า
สาวอีสานเป็นคนเนาะฮักแท้เห็นมาเอาเขาแม่ฮักจะหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนเนาะฮักแท้เห็นมาเอาเขาแม่ฮักจะหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าเขาแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นเพลงกันเตรือ เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงเรากันตึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวเรากันตึมอย่าสิจ้อพรึมพรึมเป็นภาษาคำแม่ ชอบชอบ
ฮึบฮึบ มามวนแถเนาะ
ลุกขึ้นยาวน้ำกันเด้อแม่เด้อ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณคร
ขัอบพระคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
บ ได้หลายเด้อ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยเด้อ คนโสดขอเสียงได้เร็ว
ขอบพระคุณค่ะ เอ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาเย็นซาถึงใจแท้จ้องตาเจเต้นคือคักแท้ผู้บ่าวข้าแม่ อีสานตา
ฟอนพี่น้องฟอน
เชิญเชิญ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ